สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับภาพพจน์หนึ่งกันนะคะ 1. อุปมาโวหาร เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่ามีลักษณะเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง ตัวอย่าง ไพเราะกังวานปานเสียงนกร้อง อธิบายได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบว่ามีเสียงที่ดังและไพเราะเหมือนกับนก 2. อุปลักษณ์ เป็นการเปรียบเทียบว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรตามความหมายโดยนัยของคำที่ยกมาใช้เปรียบเทียบ ตัวอย่าง ก้มเกล้าเคารพอภิวาท พระปิ่นภพภูวนาถนาถา ยับยั้งคอยฟังพระวาจา จะบัญชาให้ยกโยธี อธิบายได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบพระมหากษัตริย์เป็นปิ่นของแผ่นดิน 3. บุตราธิษฐานหรือบุคลาวัตร เป็นการเปรียบเทียบโดยทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือมีชีวิตแต่ไม่ใช่คน และสิ่งนั้นเป็นนามธรรมให้มีลักษณะกิริยาอาการเหมือนมนุษย์ ตัวอย่าง อากาศธาตุแปรปรวนชวนซบเซา ภาพไฟเผาป่าราบปราบปัจจุบัน อธิบายได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบเหมือนอากาศร้อนทำให้เกิดไฟป่าในปัจจุบัน 4. สาธก เป็นการเปรียบโดยยกเรื่องราวหรือข้อความมาเป็นตัวอย่าง เพื่อใช้ความหมายจากเรื่องอธิบายความคิดที่ผู้แต่งต้องการสื่อออกมา ตัวอย่าง แต่ถ้าผู้ใช้อำนาจในทางเห็นแก่ตัว เพื่อประโยชน์ของตัวฝ่ายเดียว และผลแห่งการกระทำนั้นไม่เป็นคุณกับใครแม้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของตัว เช่นนี้เราก็ไม่น่าจะยอมรับเป็นความยิ่งใหญ่ ตัวอย่างในประวัติศาสตร์ไทยของเราเองก็มีอยู่เป็นมาก ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าพระเพทราชาหรือพระเจ้าเสือไม่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทางอำนาจวาสนา อธิบายได้ว่าถ้าใช้อำนาจในทางที่เห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ของตน ก็จะไม่มีใครยอมรับ 5. อติพจน์หรืออธิพจน์ เป็นการใช้คำที่มีความหมายเกินจริง และเป็นไปไม่ได้เพื่อต้องการเน้นอารมณ์ ตัวอย่าง ดูผิวสีนวลละอองอ่อน มะลิซ้อนดูดำไปหมดสิ้น สองเนตรงามกว่ามฤคินทร์ นางนี้เป็นปิ่นโลกา อธิบายได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบโดยการกล่าวข้อความเกินจริง 6. อุตมนัย เป็นการจัดลำดับความคิดหรือถ้อยคำให้เชื่อมโยงกัน ตัวอย่าง เมื่อคุณเลือกที่จะเดินก็จงเดินอย่างองอาจ เมื่อคุณพบความผิดพลาดก็จงพลาดเพื่อเติมเต็ม อธิบายได้ว่าเป็นการเรียงลำดับความที่ประทับใจ เหมือนบทความข้างต้นที่เมื่อเราเลือกเดินก็จงเดินอย่างมุ่งมั่น และหากผิดพลาดก็จงผิดพลาดเพื่อเป็นบทเรียน 7. การหักมุม เป็นการจัดลำดับความคิดให้มีเหตุผลต่อเนื่องกันไป ทำให้ผู้อ่านคาดหวังว่าความคิดนั้นจะเป็นจุดสุดท้ายแต่กลับตรงกันข้าม ตัวอย่าง ฉันเดินอยู่บนถนนที่เงียบและว้าเหว่ ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงโครมดังมาจากด้านหลัง เสียงเหมือนรถชน พอฉันหันไปดูก็พบว่าเป็นรถเก๋งคันสีขาว ทะเบียนรถคุ้นๆเหมือนรถของพี่ชายของฉัน ฉันตัดสินใจรวบรวมความกล้าเข้าไปดูในรถก็พบร่างของฉันที่จมกองเลือดอยู่ตรงหน้าพวงมาลัยรถ อธิบายได้ว่าการหักมุมเป็นสิ่งที่ทำให้เราแปลกใจและเกิดอารมณ์แบบใหม่ที่น่าประทับใจ ขอบคุณค่ะ